วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว เส้นทางชีวิตนพดลดวงพร ศิลปินอาวุโสแห่งแดนอีสาน ผู้ก่อตั้งวงดนตรีเพชรพิณทอง เจ้าของวลีเด็ดอย่างเซื่อในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เซื่อ ประวัติความเป็นมาของศิลปินอาวุโสแห่งแดนอีสานผู้นี้ถือว่าไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าต้องผ่านความลำบากและอุปสรรคมาไม่น้อยทีเดียว แต่เริ่มเดิมทีเขามีชื่อว่าณรงค์พงษ์ภาพ เกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2484 ที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของคุณพ่อเสาและคุณแม่บุญมากพงษ์ภาพ บิดาเป็นหมอลำกลอน มารดาเป็นนักร้องเพลงโคราช เขาเติบโตมาพร้อมกับเสียงเพลงตั้งแต่เด็ก หลังนพดลแตกเนื้อหนุ่ม ได้ตัดสินใจนั่งรถไฟเข้าเมืองกรุง มุ่งสู่วงการบันเทิง เริ่มต้นอาชีพจากเด็กในวงดนตรีคณะพิพัฒน์บริบูรณ์ โดยอยู่กับวงนานหลายปี ต่อมาปี 2514 ได้เป็นลูกศิษย์และร่วมวงดนตรีจุฬารัตน์ของครูมงคล อมาตยกุล ซึ่งเป็นผู้ตั้งชื่อนพดลดวงพร จนกระทั่งเมื่อชีวิตบนเส้นทางดนตรีเติบโต เขาได้กราบลาครูบาอาจารย์ เพื่อแยกตัวไปก่อตั้งวงดนตรีเพชรพิณทอง นพดลดวงพรเปรียบเสมือนนักรบทางวัฒนธรรมของภาคที่เกิดขึ้นจากมันสมอง และการสั่งสมประสบการณ์ของเขา เขาเป็นคนมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวด้วยตัวของตัวเอง โดยไร้ผู้สนับสนุนจากหน่วยงานหรือบุคคล แต่เป็นความแน่วแน่อันแรงกล้า และต้องการอนุรักษ์สิ่งที่ดีงาม พร้อมๆกับผสมผสานของใหม่และของเก่าเข้าด้วยกัน จึงทำให้วงดนตรีเพชรพิณทอง มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วพื้นแผ่นดินอีสาน และเดินสายการแสดงไปทั่วทุกภาคของประเทศ ก่อนหน้านี้นพดลเคยเปิดเผยเรื่องราวที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่ง ในสมัยนั้น ชื่อวงดนตรีพิณประยุกต์ได้ยกไปแสดงที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จไปที่นั่นพอดี วงดนตรีพิณประยุกต์จึงมีโอกาสแสดงต่อหน้าพระที่นั่ง ร่วมกับทองใสทับถนนมือพิณคู่ใจ เหตุการณ์ในวันนั้น นพดลดวงพรและชาวคณะได้ทำพิณขึ้นมา2 อัน อันแรกทำทูลเกล้าถวายพระองค์ท่าน ส่วนอีกอันถวายให้พระองค์ทรงดีดเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วนำมาเก็บรักษาไว้ เมื่อพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่คล้ายกีตาร์แต่ว่ามีเพียง3 สาย และดีดได้ไพเราะมากๆ ในหลวงทรงเห็นว่าเป็นของแปลก และเสียงที่ไพเราะพระองค์ท่านทรงรับสั่งขอลองดีดดูอย่างสนพระทัยเป็นพิเศษ สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่นพดลเป็นที่สุด สิ่งที่นพดลจำขึ้นใจไม่มีวันลืม คือในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีรับสั่งว่าให้รักษาศิลปะดนตรีพื้นบ้านอันนี้ไว้ให้ดีๆ นอกจากนี้ในขณะที่ทรงดีดพิณ พระองค์ตรัสว่าเพชรก็คือเพชร สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่นพดลดวงพรและชาวคณะเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ จึงเปลี่ยนชื่อวงดนตรีเพลงลูกทุ่งอีสานพิณประยุกต์เป็นวงเพชรพิณทอง นับตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม ปี 2514 เป็นต้นมา ซึ่งถือว่าเป็นมงคลนามอันเกิดจากการทูลเกล้าถวายพิณนั่นเอง ด้วยเอกลักษณ์ของวงเพชรพิณทอง ในการนำภาษาอีสานและลักษณะความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นมาใช้ทำการแสดง ทำให้ผู้คนเห็นความสำคัญของคำว่าวลีที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ขณะที่สังคมอีสานในตอนนั้น กำลังเกิดความสับสนในอัตลักษณ์ของตัวเอง ท่ามกลางการดูถูกชาติพันธุ์ของสังคมไทย ที่มีต่อคนลาวและชาวอีสาน คือการเพาะเชื้อความรังเกียจกำพืชของตัวเอง ดูถูกตัวเอง เกลียดความเป็นลาวในสายเลือดตัวเอง และพยายามหนีสุดชีวิตเพื่อให้พ้นไปจากความเป็นลาวเป็นคนอีสาน ด้วยการสร้างปมเคืองให้กับตนเอง ด้วยการไม่พูดภาษาอีสานหรือภาษาลาว ปรากฏการณ์อันน่าสยดสยองนี้ โดยเฉพาะใจกลางเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร และหนักที่สุดในสถานศึกษาที่ใช้คำว่าลาวกับคนอีสานกันอย่างกว้างขวาง และแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นการใช้ในการดูถูกชาติพันธุ์และถิ่นกำเนิด จนทำให้ลูกๆหลานๆของชาวอีสานหลายคน ที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพ ไม่กล้าที่จะบอก ถึงบ้านเกิดเมืองนอนที่แท้จริงด้วยซ้ำซึ่งเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วในสังคมไทย แต่ถ้าเทียบกับในปัจจุบันถือว่าลดน้อยลงไปมาก แต่ท่ามกลางความเลวร้ายที่ว่านั้น วงเพชรพิณทองโดยการนำของนพดลดวงพรหัวหน้าวง ก็โผล่ออกจากเงามืดและออกมายืนท้าทายต่อสู้ฟาดฟัน และที่สุดนพดลและวงเพชรพิณทองก็ประสบชัยชนะ นำพาผู้คนในภาคอีสาน และคนเชื้อสายลาวในจังหวัดอื่นๆรวมไปถึงคนลาวในต่างแดน และคนลาวในประเทศสปป.ลาวเอง ก็ยังได้รับอานิสงส์ไปด้วย และเก็บรับความภาคภูมิใจพร้อมกัน นพดลดวงพรเป็นนักสู้ชีวิต และเป็นนักสู้ ผู้ยืนหยัดในความเชื่อของตน เขาสร้างวงดนตรีพูดอีสานขึ้นมา โดยใช้คำพูดสุภาพไม่หยาบคายมาทำการแสดงตลก สร้างเสียงหัวเราะให้พี่น้องประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศ จนเป็นที่ยอมรับแก่ผู้คน และสร้างศิลปินนักร้องนักแสดงอย่างมากมาย ก่อให้เกิดรายได้เกิดการสร้างงาน ตลอดจนมีการเผยแพร่ และนำเอาศิลปะการแสดงแบบอีสานอย่างกว้างขวางและยาวนาน และรับใช้สังคม โดยร่วมมือกับศูนย์ราชการอย่างต่อเนื่อง นพดลเป็นนักรบผู้กล้าแกร่ง และยืนหยัดต่อสู้ยาวนาน วงดนตรีเพชรพิณทองเป็นวงดนตรีเดียวที่มีอายุมากที่สุด สามารถยืนระยะและเก็บความนิยมจากแฟนๆได้ยาวนานที่สุด สำหรับบทเพลงที่คนรุ่นเก่าคุ้นหู ได้แก่เพลงค้นหาคนดังเพลงไม่พบคนดัง และเพลงหมอลำบรรลือโลก นอกจากนี้ นพดลได้ปั้นนักร้องขึ้นมาประดับวงมากมาย เช่นนกน้อยอุไรพร วิเศษเวนิกา กำไลพัชรา ชุติมาดวงพร นพรัตน์ดวงพร เทพพรเพชรอุบล และทีมตลกอย่างลุงแนบ พ่อใหญ่นิ้งหน่อง อ่าวแท็กซี่ ใหญ่หน้ายาน พ่อใหญ่จอยจุกจิก อีเจย ชัยชุมแพ ปอสุดลวด สุนทรคางแพ ฝ้ายเม็ด และมือพิณอันดับหนึ่งของประเทศ อย่างทองใสทับถนน จากเด็กหนุ่มบ้านนอกที่ตามหาความฝันของตัวเอง นพดลร่ำรวยมหาศาล จากการขายลิขสิทธิ์แสดงสดให้กับค่ายเทปหลายค่าย เช่น BKP Top Line เป็นต้น ซึ่งในเวลาต่อมา มีดาวตลกในคณะแยกตัวออกไปหลายคน รวมทั้งนักร้องประจำวงอย่างนกน้อยอุไรพร ที่แยกตัวมาทำวงเสียงอีสาน ทำให้วงดนตรีคณะเพชรพิณทองไม่ได้รับความนิยมเหมือนแต่ก่อน งานแสดงก็ลดน้อยลงเรื่อยๆ บวกกับดาวตลกในคณะหลายคนก็มีอายุมากขึ้น มีโรคภัยไข้เจ็บไปตามอายุขัย นพดลดวงพร จึงต้องยุบวงไปในปี 2538 โดยมีวงเสียงอีสานของนกน้อยอุไรพรเข้ามาแทนที่ และได้รับความนิยมอย่างมากในสมัยนั้น โดยมีทั้งดาวตลกและนักร้องแจ้งเกิดอย่างมากมาย เช่นลูกแพรไหมไทยอุไรพร ปอยฝ้ายมาลัยพร และทีมตลกอย่างยายจื้นยายแหลม จัดว่าเป็นจุดขายของวง ซึ่งถือเป็นยุคทองของวงเสียงอีสานเลยก็ว่าได้ ในช่วงบั้นปลายชีวิตของนพดลดวงพร เขามาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานคร ประกอบอาชีพนักร้องรับเชิญ นักแสดงภาพยนตร์ และละครเวที มีผลงานการแสดงมากมาย ส่วนใหญ่รับบทตลก สร้างเสียงหัวเราะและความสุข สำหรับบทบาททางการแสดงที่โดดเด่น และเป็นภาพจำของนพดลดวงพร คือการรับบทเป็นหลวงพ่อ ในภาพยนตร์เรื่อง 15 ค่ำเดือน 11 ฉายเมื่อปี 2545 เป็นเรื่องราวความเชื่อของชาวท้องถิ่นอีสาน กับปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค เจ้าของวลีเฮ็ดในสิ่งที่เซื่อ เซื่อในสิ่งที่เฮ็ด ทำให้นพดลดวงพร ได้รับรางวัลสุวรรณหงส์ประจำปี 2545 สาขาผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม รางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงประจำปี 2545 รางวัลแสดงนำชายยอดเยี่ยม และรางวัลแฮมเบอร์เกอร์อวอร์ดครั้งที่ 1 สาขานักแสดงชายยอดเยี่ยมอีกด้วย จนกระทั่งมีการเปิดเผยว่า คุณพ่อนพดลดวงพร หรือนายณรงค์พงษ์ภาพ ได้เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในสมอง ที่โรงพยาบาลศิริราช โดยมีคณะแพทย์ดูแลอาการอย่างใกล้ชิด แต่ด้วยสภาพของโรคที่ร่างกายไม่สามารถรักษาสภาพสมดุลได้ ทำให้อาการทรุดลงตามลำดับ คุณพ่อนพดลดวงพร จากไปอย่างสงบ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 2562 เวลา 20 นาฬิกา 19 นาที ณ โรงพยาบาลศิริราช กรุงเทพมหานคร ในวัย 77 ปี 6 เดือน 19 วัน การจากไปของคุณพ่อนพดลดวงพร นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ของวงตระกูลและวงการบันเทิง โดยมีดารานักแสดงและคนในวงการบันเทิงออกมาแสดงความอาลัยกันอย่างมากมาย สำหรับพิธีรดน้ำศพนพดลดวงพร จัดขึ้นที่บ้านเพชรพิณทอง เลขที่ 162 ถึง 164 ถนนนิคมสายกลาง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี คุณพ่อนพดลดวงพรได้จากไปอย่างสงบ โดยฝากผลงานอันยอดเยี่ยม และควรค่าแก่การจดจำไว้มากมาย เหลือไว้เพียงตำนานเสียงหัวเราะไว้ในความทรงจำ ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวและญาติมิตรต่อการสูญเสียในครั้งนี้ด้วยครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ทางทีมงานขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เอาไว้พบเจอผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ